สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูคำพยากรณ์พื้นดวงชะตาของผู้ที่เกิดในราศีสิงห์กันครับ โดยคำพยากรณ์จะบอกถึงพื้นดวงกำเนิดโดยทั่วไป เช่น ลักษณะนิสัย บุคลิก รสนิยม รวมไปถึงพื้นดวงการงาน อาชีพที่เหมาะกับราศี ดวงการเงิน หรือฐานะทางการเงิน สังคมเพื่อนฝูง การคบค้าสมาคมต่างๆ และสุดท้ายในด้านความรักคู่ครอง ความสัมพันธ์กับเพศตรงข้าม สรุปมาเป็นคำพยากรณ์ดังนี้ ราศีสิงห์เป็นราศีของผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 17 สิงหาคม ไปจนถึงวันที่ 16 กันยายน มีธาตุกำเนิดประจำราศีสิงห์คือธาตุไฟ คนที่มีธาตุไฟประจำตัวส่วนใหญ่มักจะมีความเป็นผู้นำสูง เด็ดเดี่ยวกล้าหาญ ไม่ยอมใครง่ายๆ เป็นคนใจร้อน ทำอะไรรวดเร็ว ว่องไว และมีความหยิ่งทรนงในตัวเอง สัญลักษณ์ประจำราศีสิงห์คือ รูปสิงโต ลักษณะนิสัยโดยทั่วไปของชาวราศีสิงห์ เป็นคนตรงไปตรงมา มีความกล้าหาญและความเป็นผู้นำ พูดจริงทำจริง ออกจะโผงผางอยู่สักหน่อย ความตรงไปตรงมานี้ทำให้ผู้คนทั่วไปมีความรู้สึกว่าชาวราศีสิงห์เป็นคนที่มองดูง่าย เพราะไม่มีลับลมคมใน มีอะไรก็แสดงออกมาให้เห็นกันอย่างชัดเจนแจ่มแจ้ง ชอบก็บอกว่าชอบ เกลียดก็บอกว่าเกลียด ชาวราศีสิงห์นั้นชอบพูดตรงๆ จนบางครั้งฟังดูไม่เข้าหูบ้าง ก็เป็นคนปากตรงกับใจ มีจิตใจที่ซื่อตรง ไม่มีการเอารัดเอาเปรียบใคร ทำอะไรก็มุ่งมั่นปรารถนาทำให้ได้ ต้องทำให้สำเร็จ มุมานะเพียรพยายามบุกบั่นเอาจริงเอาจัง ให้บรรลุเป้าหมายจนได้ในที่สุด นิสัยของชาวราศีสิงห์เป็นคนที่รักพวกพ้องเป็นที่สุด เป็นเดือดเป็นร้อนแทนเพื่อนฝูงหรือใครๆก็ตามที่ตนเองรู้จักมักคุ้น รวมทั้งคนใกล้ตัวญาติมิตร ใครมาแตะต้องไปในทำนองไม่ดีไม่งาม ชาวราศีสิงห์นี้จะปกป้องจนถึงที่สุด แต่ข้อเสียคือมักมีนิสัยดื้อรั้น ไม่ยอมฟังใครง่ายๆ เชื่อมั่นในตนเองสูง ดวงการงานของชาวราศีสิงห์ บุคคลที่เกิดในราศีนี้เป็นคนที่มุ่งมั่นในการทำงานอย่างที่สุด ถ้าไม่สำเร็จตามเป้าหมายที่วางแผนไว้ จะไม่ยอมเลิกลาจนกว่าจะสำเร็จ กล้าได้กล้าเสีย กล้าเสี่ยงกับเรื่องที่คนอื่นกลัว แต่เขาก็พร้อมที่จะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่า สิ่งที่ทำถึงจะเสี่ยง แต่รับรองว่าหากสำเร็จแล้วจะคุ้มค่ากับการลงทุนลงแรงเป็นอย่างยิ่ง เป็นที่เชื่อถือและยำเกรง มีความสามารถนำพากลุ่มหรือหมู่คณะไปสู่ความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว ดวงชาวราศีสิงห์จึงเหมาะกับการทำงานในตำแหน่งผู้นำ ผู้บริหาร หัวหน้า การบริหารจัดการ การเมือง การปกครอง ผู้นำกลุ่มองค์กร ผู้นำชุมชน เจ้าของธุรกิจ นักธุรกิจ เป็นต้น ดวงการเงินและรายได้ของชาวราศีสิงห์ การเงินและรายได้มักจะมาแบบสม่ำเสมอ เป็นผู้ที่มีสถานะทางการเงินที่มั่นคง สามารถเจรจาแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ได้เป็นเงินตรากลับมาใช้ได้อย่างสบายๆ มีลาภผลทางการเงินดี รายได้ส่วนใหญ่มาจากความรู้ความสามารถ การเจรจาต่อรองเพื่อผลประโยชน์ ชาวราศีสิงห์มีรายได้มากก็จริง แต่ก็ใช้จ่ายหมดเปลืองมากเช่นกัน จึงควรเก็บออมไว้ให้มากๆ ในอนาคตจะได้สบาย เพื่อนมิตรสหายและสังคมของชาวราศีสิงห์ เป็นที่ทราบกันดีในกลุ่มเพื่อนว่าชาวราศีสิงห์มักจะโดดเด่นที่สุดในกลุ่ม มักมีผลการเรียนดี มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่มั่นคง ชอบความสุขสบาย สะดวกสบาย มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ ใจใหญ่ เป็นที่พึ่งของเพื่อนๆ และมักจะเป็นผู้นำกลุ่มในการทำกิจกรรมต่างๆ อยู่บ่อยครั้ง เป็นคนที่มีเพื่อนมากมาย ใครๆก็อยากอยู่ใกล้ คอยติดตาม เพราะความมีเสน่ห์และคำพูดคำจาที่ดูเป็นมิตร ตรงไปตรงมาไม่มีอะไรแอบแฝง จึงเป็นที่ชื่นชอบของเพื่อนฝูง ชาวราศีสิงห์ชอบอยู่ในสังคมของผู้คนจำนวนมากๆ เป็นกลุ่มใหญ่ ชอบสนุกสนานเฮฮา เป็นคนอารมณ์ดี และก็มักจะเป็นจุดเด่นในกลุ่มเสมอ ดวงความรักและคู่ครองของชาวราศีสิงห์ สำหรับเรื่องความรัก ชาวราศีสิงห์เป็นคนรักที่ดีไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าราศีอื่น เต็มไปด้วยความอบอุ่นและการ take care ดูแลเอาใจใส่อย่างสม่ำเสมอ เพราะธรรมชาติของสิงห์คือผู้นำที่มีความรับผิดชอบ ดูแลทุกๆคนอย่างดีและเป็นที่รักของคนรอบข้าง ชาวราศีสิงห์จะเป็นคนที่ตัดสินใจเร็ว คิดปุ๊บก็ลงมือปั๊บอย่างไม่ลังเล เพราะเขามั่นใจว่าเขาพร้อมและดีกว่าคนอื่น ความรักของเขาคือความซื่อสัตย์เต็มไปด้วยความชื่นชม ให้เกียรติและการดูแลเอาใจใส่ แต่ชาวสิงห์อาจจะดูเป็นคนที่เชื่อมั่นในตนเองสูงไปบ้าง กล้าแสดงออกและร่าเริงแจ่มใส คนส่วนใหญ่มักจะมองว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้ ไม่ค่อยน่าไว้วางใจสักเท่าไหร่ ชาวราศีสิงห์เป็นคนกล้าหาญ กล้าทำกล้ารับ แต่ก็ไม่ใช่คนเสียสละมากนัก เขาจะทำทุกอย่างตามความต้องการและความรู้สึกของตัวเอง และทุกคนก็ต้องทำตามสิ่งที่เขาคิดด้วย แต่ในทางกลับกัน เขาจะไม่ทำตามคำสั่งของใครทั้งนั้น ความสัมพันธ์กับคนรักของเขา จะเป็นแบบที่ต้องเชื่อฟังและทำตามความคิดของเขา มากกว่าจะมานั่งปรึกษาหารือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ดังนั้นคู่รักของชาวสิงห์ควรที่จะเข้าใจและยอมตามใจเขาให้ได้ ถ้าไม่อยากจะขัดใจจนทะเลาะเบาะแว้งกัน จนอาจถึงขั้นเลิกลากันไปเลยก็เป็นได้ ชาวสิงห์เป็นผู้ที่มั่นใจและไม่กลัวในเรื่องความรัก เขาชอบที่จะเป็นฝ่ายเดินเข้าหาความรัก มากกว่าจะรอให้ความรักเข้ามาหา แต่ถึงแม้เขาจะเดินหาความรักเอง ก็ไม่ได้หมายความว่า ชาวสิงห์จะไม่พิถีพิถันในการเลือกคนรัก เขาใช้การพิจารณาและความรู้สึกในการเลือกคนรักนานพอดู เขาจะค่อยๆดูเพื่อให้แน่ใจว่าใช่คนนี้แหละที่จะเข้ากับเขาได้ดีที่สุด เพราะในเรื่องของความรักแล้ว ชาวราศีสิงห์มักคัดเลือกคู่ครองคนรักจากความเหมาะสมทางด้านสังคม นอกเหนือจากความรักความประทับใจที่มีให้กัน คนที่จะมาเป็นคู่จะต้องดูสมฐานะ เหมาะกับเขาในแบบที่เขาต้องการ และเมื่อเขาตกลงปลงใจกับใครแล้ว ก็ยากที่จะเปลี่ยนใจ เพราะได้เลือกอย่างดีที่สุดแล้ว ขอจบคำทำนายพื้นดวงชะตาในราศีสิงห์เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตาม แล้วพบกันในคลิปหน้าครับ